คลิปนี้ครับผมจะบอกคุณว่าคนที่เขาหายจากโรคเบาหวานเขาทานอะไร เราเข้าใจดีครับกับความกังวลใจของคุณในเรื่องโรคแทรกซ้อนที่จะตามมาหลังจากที่คุณเป็นเบาหวานแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคความดันสูงไขมันอุดตันในเส้นเลือดเราเข้าใจและก็เห็นใจ ว่าคุณไม่อยากเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุทำให้คุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เราเป็นห่วงคุณครับไม่อยากให้คุณเป็นเบาหวานขึ้นตาทำให้เส้นเลือดในจอประสาทตาแตกทำให้เป็นตาต้อหรือตาบอดได้ เราและโรคไตวายเรื้อรังครับก็เป็นโรคหนึ่งที่คนเป็นเบาหวานจะต้องเดินทางไปถึงจุดนั้นเราเป็นห่วงคุณครับเรากังวลใจแทนคุณจริงๆแต่ที่น่ากลัวที่สุดครับผมรู้ว่าคุณก็กังวลใจนั่นคือโรคหัวใจครับที่มันอาจจะตามมาเพราะว่าเบาหวานชักนำเข้ามาปัจจุบันนี้ยาปฏิชีวนะมันยังไม่สามารถแก้ปัญหาโรคเบาหวานให้คุณได้อย่างเด็ดขาดเรารู้ดีถึงข้อนี้ครับปัจจุบันนี้ทำได้เพียงประคับประคองอาการเท่านั้นเหมือนกับชูชีพนะครับที่ทำให้คุณลอยคออยู่ในทะเลไม่จมน้ำไปเสียก่อนแต่คุณยังเข้าสู่ฝั่งไม่ได้ ทุกท่านครับข่าวดีครับวันนี้วงการวิทยาศาสตร์การอาหารสามารถค้นพบนวัตกรรมใหม่ครับในการใช้อาหารมาบำบัดร่างกายมนุษย์ให้ฟื้นกับสภาพเดิมแข็งแรงอีกครั้งหลุดพ้นจากโรคเสื่อมโดยเฉพาะโรคเบาหวาน สยามนิวตราจึงคิดค้นและก็ออกแบบผลิตภัณฑ์นิวตราซูติคอนที่จำเพาะเจาะจงสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานโดยเฉพาะชื่อว่าซูเปอร์โฟแลก แอล จี เพื่อฟื้นฟูสุขภาพของคุณควบคู่ไปกับยาปฏิชีวนะสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้มีความสามารถในการช่วยลดความดันซึ่งเป็นสาเหตุเส้นเลือดแตกในสมองทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ฟังผู้มีประสบการณ์ตรงวันนี้ไม่ต้องทานยาเบาหวานอีกต่อไปชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างไรคุณฟังและพิจารณาด้วยตัวคุณเองนะครับ
สวัสดีครับผมลุงกนกประชุมพันธ์ครับผมคนจังหวัดภูเก็ตครับปัจจุบันอยู่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ ลุงอาชีพขับรถ ที่โรงพยาบาลวชิระ ยี่สิบห้า ปีตอนนี้ลุงเกษียณแล้วครับ ปัญหาสุขภาพลุง ก็คือเป็นด้วยกันตั้งห้าโรคนะครับ มีเบาหวานความดันหอบหืดไขมัน แล้วก็ หัวใจครับ ครับ ชีวิตประจำวันของลุง ทำงานมันแสนลำบากมากครับเพราะว่า ทำอะไรก็เหนื่อยครับนอนก็เหนื่อยนั่งก็เหนื่อยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อาการลุงเป็นหนักมากครับเขาต้องส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็สายลุงจำได้ว่าสายพลุงพลังนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู นะครับ นอน ไอ ซี ยู ตั้ง สามสี่ คืนแล้วก็ออกมา รักษาที่โรงพยาบาลอีก ประมาณเดือนหนึ่ง กว่าจะได้กลับบ้านนะครับ ครับลุงก็ทานยาหมอมาประมาณปีหนึ่งนะครับอาการก็ไม่ดีขึ้นเลยมีแต่ทรุด อยู่มาวันหนึ่งก็มาเจอคุณเอมออนชนะการแนะนำผลิตภัณฑ์ ซูเปอร์โฟเล็ก เอล จี แก้เบาหวานลุงทาน มา ได้เดือนหนึ่งเหลือเชื่อครับสุขภาพลุงดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ลุงทานมา ทั้งหมดสามปีแล้วครับและยาหมอลุงก็ลดน้อยลงประมาณสามปีแล้วครับ ลุงยิ่งทานยิ่งสุขภาพดีแทนที่จะเหนื่อย กับสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งแก่ยิ่งสุขภาพดีครับ ครับฝากเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้า เป็นสุขภาพเป็นแบบลุงนี้ ก็ฝากเลยนะครับซุปเปอร์โฟเล็ก เอล ที ดูแลเรื่องเบาหวานซุปเปอร์ด้วยนะครับ
ถ้าคุณสนใจและอยากหายจากความทุกข์ทรมานของโรคเบาหวาน ทัก inbox มาได้เลยครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด หรือโทร หาคนที่แชร์คลิปนี้ให้คุณครับ พี่น้องชาวสยามนิวตราทุกคน อยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพดี ห่างไกลโรค ห่างไกลโรงพยาบาล สุขภาพดีคือทรัพย์สิน